มาแล้วจ้าเมนูแซ่บซีดโดนใจแถมยังเรียกน้ำลายได้ดีจริงๆกับเมนูกุ้งยำมะนาวเจ๊หมูเปรี้ยวปากน้ำลายแตกไปหมดแล้วจ้าคราวนี้เดียนใส่กุ้งไซส์ใหญ่ๆไปด้วยนะคะใส่มะนาวเปรี้ยวจี๊ดเคี้ยวขัดฟันส่วนรสชาติไม่ต้องพูดถึงจี๊ดจ๊าดสะใจอย่างแน่นอนยิ่งเมนูนี้เจ๊หมูใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยหอมนัวยั่วๆเลยจ้ะทั้งเผ็ดทั้งแซ่บขนาดนี้ตาตื่นกันอย่างแน่นอนไม่รอช้าไปจดสูตรเข้าครัวกันเลยจ้ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกุ้งจ้ะได้มาแล้วทำความสะอาดกันใส่น้องลงในภาชนะรอไว้นะจ๊ะจากนั้นเปิดน้ำสะอาดใส่ลงไปใช้มือช่วยล้างทำความสะอาดได้เลย เมื่อสะอาดดีแล้วเจ๊หมูจะใช้ไม้จิ้มฟันงัดเส้นดำหลังกุ้งออก หักส่วนหัวทิ้งไปนะจ๊ะแล้วก็ค่อยๆปอกเปลือกกุ้งออกได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะกุ้งของเราเตรียมใส่ลงในภาชนะ ใส่เกลือ เทโซดาลงไปเกลือจะช่วยทำความสะอาดกุ้งส่วนโซดาจะทำให้กุ้งกรุบเด้งดีนั่นเองเรียบร้อยแล้วนำไปแช่พักไว้ก่อนนะมาต่อที่มะนาวได้มาแล้วหั่นเป็นซิกๆได้เลย จากนั้นหั่นเป็นทรงเต๋าค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยเตรียมไปยำกันจ้าขั้นตอนการยำเทน้ำปลาร้าลงในภาชนะผสมน้ำตาล น้ำปลา ผงปรุงรส คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วใส่มะนาวลงไป ข้าวคั่ว พริกป่น คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะโอ้โหแซ่บสีสันน่าทานมากน้ำลายแตกหมดแล้วจ้ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่กุ้งสด คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะจ๊ะเมื่อเข้ากันดีสีสันแซ่บซีดก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะพร้อมทานจ้าเมนูกุ้งยำมะนาวแซ่บแสบสวงไปเลยเมนูนี้กุ้งกรุบเด้งเข้ากับน้ำยำรสเผ็ดซีดไม่พอมะนาวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดตัดรสน้ำลายสอไปหมดแล้วจ้ารีบไปทำตามเจ๊หมูกันได้เลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊กยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ